ไปก่อนนะพ่อ
ลูกจะไปเรียนแล้วเหรอ ไม่อยู่กินข้าวกับพ่อก่อนเหรอ
ไม่แล้วจะได้ไปเรียนค่ะ แล้วก็ตอนเย็นไม่ต้องรอนะคะ หนูจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนค่ะ
ช่วงนี้ประหยัดประหยัดหน่อยสิลูก พ่อป่วยอยู่นะ
พ่อต้องไปหาหมอนะ เดี๋ยวหนูหาเงินให้พ่อเอง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร มันก็เป็นเหมือนทุกวันนั่นแหละ เดี๋ยวมันก็หาย พ่อเป็นแบบนี้ตลอดแหละ
เพ่เป็นอะไรหรือเปล่า
คือวันนี้พ่อเราป่วยแล้วก็เขาให้เราประหยัดเงินแล้วใช้ชีวิตแบบนี้อยู่แล้วเราจะทำยังไงดีอะ
One eternity later.
เฮ้ยมาเร็วเพื่อนๆเนี่ยเราซื้อกระเป๋ามาใหม่สวยไหม
สวยอ่ะ
อันเนี้ยเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะ มีแค่สิบใบบนโลกเองสวยไหมให้ดู
สวย ขอดูหน่อย
ไม่ให้อ่ะ ซื้อเองสิ
แหละว่าอยากประหยัดตังค์
กระเป๋านี้แหละอยากได้
ก็เรารวยเราจะซื้ออะไรก็ได้ใช่ไหม
ขอให้ที่เราอยากได้ยันนี้ไปดูกันนะ
โอเค แล้วเธออะซื้อโทรศัพท์ใหม่ใช่ไหม
ใช่พ่อเราเพิ่งซื้อให้เมื่อวานอะ
ขอดูด้วยดิ
เธอต้องไปซื้อเองนะ
ซื้อที่ไหนอ่ะ วัดสันเหรอ
ไม่ใช่
ไม่ได้ไปดูด้วยดีกว่าคืนนี้
เพื่อนอาจารย์มาแล้ว
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ ค่ะนักศึกษา วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ อันนี้ก็คือตัวอย่างแบบฟอร์มบัญชีครัวเรือนนะคะ อย่างแรกที่เราต้องทำก็คือวันที่แล้วก็รายการนะคะว่าวันนี้เราซื้ออะไรไปบ้างเราก็เขียนลงในนี้เลย แล้วก็รายรับนะคะว่ารายรับวันนี้เรารับกี่บาท แล้วก็จ่ายเราจ่ายไปซื้ออะไรไปบ้างกี่บาทกี่บาทเราก็จดลงไปในนี้แล้วก็คงเหลือกี่บาท แล้วก็หมายเหตุเรา ซื้ออะไรเพิ่มเติมหรือว่า มียอดอะไรเพิ่มเติมก็เขียนในหมายเหตุได้เลย แล้วก็ยอดคงเหลือ ยกมาใส่ ในนี้ได้เลย แล้วก็รวมรายรับรายจ่ายยอดคงเหลือ ว่าเหลือไปเท่าไหร่ค่ะ ก็จบการเรียนเท่านี้นะคะ
พวกเราไปช้อปปิ้งกันเถอะเพราะว่ากระเป๋าคอลเลคชันนี้สวยอ่ะไปปะ
ฉันไม่ไปอ่ะ
แกไปปะ ทำไม โอ้ยเสียใจ
ไป ฉันไปฉันไป
โอเคงั้นไป
ไป
เดี๋ยวฉันไปทำเวรก่อนเวรเธอไม่ใช่เหรอวันนี้
พอดีว่าฉันไม่ว่างอะเธอทำไปก่อนได้ปะ
บ๊ายบายไม่เป็นไร
กันนะ
มาเดี๋ยวเราช่วยแกทำเวรก็ได้
อุ้ยดูกระเป๋าอันนั้นสิ
นี่เหรออุ๊ยอยากได้เหมือนกันเอาเนี่ย
พวกแก
เป็นอะไร
ฉันไปถอยมาแล้วนะเมื่อวานสวยปะ
อุ้ยนี่เหมือนมันรุ่นเก่าใช่ไหมอะเธอเรามีนานแล้ว
เดี๋ยวนี้ของรุ่นใหม่แล้วนะเธอ
แต่ก็ใช้ได้นะไอเนี้ยอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ของเก่าอ่ะ
แล้วก็มันถึงมันจะเป็นรุ่นเก่าแต่มันก็ มันสวยอ่ะมันแบบ ก็มันใหม่อยู่อ่ะ
มัน ตกรุ่นแล้วค่ะฉันไม่ใช้ค่ะ เก็บไว้ที่บ้านนะคะอายเขา
โอ้ นี่ใบอะไรเหรอน้อง
ใบหมอนัดไงของพ่อ
นัดอะไรอ่ะ
ก็พ่อป่วยไง
ป่วยเป็นอะไรอ่ะ
มะเร็ง
นี่ทำไมเธอไม่ทำเวรเมื่อวาน
ฉันรีบ
เออแล้วเป็นไงบ้างไปช้อปปิ้งเมื่อวาน เป็นอะไรไปอ่ะ
ก็เรื่องที่เราบอกว่าพ่อเราป่วยพ่อเราป่วยจริงๆอ่ะเราไปเห็นใบนัดของพ่อผ่าตัดอะไรนี่แหละแต่ว่า พอ บอกพ่อแล้วว่าจะพาจะพาไปโรงพยาบาลอะไรประมาณนี้แต่พ่อไม่อยากไปเพราะว่ามีปัญหากับการเงินนี่แหละเราจะช่วยพ่อยังไงดี
ทำไมเธอไม่ลองลดลดเรื่องค่าใช้จ่ายดูบ้างล่ะ ทำบัญชีรายรับรายจ่ายก็ได้นะ
เฮ้ยแกเมื่อวานอะไปช้อปปิ้งซื้ออะไรมาใหม่บ้างไหนอวดสิ
เอ้ ยฉันซื้อทั้งเดรสใหม่ทั้งกระเป๋าใหม่เลยแหละ
อุ้ยจริงเหรอไหนขอดูบ้างแอบเดี๋ยววันหลังพามาให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวฉันพาแกไปบ้าน
โอเค
โอเค
แล้วแกเป็นไงสนุกไหมเมื่อวาน ไปกับผู้ชาย
ก็สนุกดี
ทำไมแกดูซึมซึม
เพราะว่าฉัน ป่วยอ่ะ
ฉันไม่เข้าใจ
นี่
หรอหรอ
เดี๋ยวลืมก็ไม่อยาก
ไม่ใช่ไทป์หรอ ดีนะท่องอัลกุรอานนะ เนี่ย
นี่พวกเธอเงียบเสียงได้แล้วอาจารย์มาแล้ว
วัว แกะ
อาจารย์มาแล้ว
สวัสดีค่ะนักศึกษา
นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะ เรามารู้จักกับสามหมวดมีอะไรบ้างนะคะ มีพอประมาณ มีเหตุผล แล้วก็มีภูมิคุ้มกันนะคะ พอประมาณหมายถึงความพอดีต่อความจำเป็น แล้วก็เหมาะสมฐานะของตนของตนเองนะคะ สังคมแล้วก็สิ่งแวดล้อมค่ะ แล้วก็ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจดำเนินการเรื่องต่างๆอย่างมีเหตุผล หลักวิชาการหลักกฎหมายค่ะ แล้วก็ระบบภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ หมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลรับต่อผลกระทบ และการเปลี่ยนแปลงในด้านต่างๆค่ะนักศึกษาพักห้านาทีนะคะ
โอเคค่ะ
ค่ะ
นี่เมื่อกี้เราเรียนสามหมวดสองเงื่อนไขพวกเธอลองไปทำดูสิ
โอเคเดี๋ยวจะลองทำดู
ฉันไม่ทำนะฉันรวย
วันนี้เอ๊ะเลยออกค่ะนักศึกษา อ๋อ อาจารย์จะสั่งงานให้นักศึกษาไปทำในวันปิดเทอมนะคะ แล้วก็มาส่งให้อาจารย์ในวันเปิดเทอมนะคะ ในเรื่องของรายรับรายจ่ายนะคะ
รับทราบค่ะอาจารย์ นักศึกษาทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะ
นี่ปิดเทอมเป็นไงบ้าง
เราไปเที่ยวต่างประเทศมาด้วยกับเพื่อน
ของเรารู้สึกว่าดีมากเลยได้เราได้พ่อเราใกล้หายแล้วนะไม่สบายเพราะว่าเราได้ช่วยพ่อออกค่าใช้จ่ายด้วยนะที่เราที่ครูสั่งแบบ ให้ทำรายรับรายจ่ายอะไรประมาณนี้
ดีเลย แล้วพวกเธอสองคนไม่ทำบ้างเหรอ
ไม่อะ
ไม่จำเป็นสำหรับเรา
A few moments later.
นี่เธอทำรายรับรายจ่ายยัง
ยังเลยฉันลืมแล้วสอนฉันใหม่ได้ไหม
ได้เลยรายรับรายจ่ายเนี่ยมีทั้งหมดแปดขั้นตอนนะหนึ่งวันเดือน
ทำอะไรกันอยู่
นั่งด้วยได้ไหม
นั่งได้
เชิญเลย
กำลังทำรายรับรายจ่ายพวกเธอทำหรือยัง
ยังทำไม่เป็น
สอนหน่อยสิ
งั้นเดี๋ยวเราจะสอนเลยนะอ่ารายรับรายจ่ายเนี่ยมีทั้งหมดแปดขั้นตอนหนึ่งก็คือวันเดือนปีสองรายการสามรายรับสี่รายจ่ายห้าคงเหลือหกหมายเหตุเจ็ดยอด คงเหลือแปดก็คือรวมยอดทั้งหมดเลย พวกเธอเข้าใจกันไหม
เธอพอจะมีตัวอย่างไหมอ่ะ
นี่ไงพวกเธอดูนะเนี่ย
แล้วนี่คืออะไร
อ๋อ อันนี้คือช่องรายการ มีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
แปดขั้นตอน
ที่เราอยากลืมก็คือหมาย
ใช่ อันนี้เราอย่าลืมเลย ทั้งหมดมีแปดขั้นตอนเราก็ต้องทำให้หมดเลย
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
ใช่
โอเคงั้นพวกเราเข้าใจกันแล้วแล้ว เราแยกย้ายกันไปทำของตัวเอง
โอเค ฉันจะกลับไปทำเหมือนกัน
เออฉันกลับไปทำที่บ้านไปกับไปทำกับน้องของฉัน ไป
ไป
แยกย้ายกันเจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
ไป อืม
วันนี้นะคะก็ เชิญค่ะ